ได้นะคะ โอเคแล้วบอกเลยนะคะ ค่ะหลวงพ่ออยากสอบถามถึงกรณีที่เป็นกระแสในตอนนี้ค่ะ เรื่องเจ้าไข่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้มันเกินคาดนะ มาคิดดูว่าจตุคามลูกเทพ อะไรต่างๆที่มามาถึงจุดนี้เนี่ย เราต้องเรียกกันว่ามัน fever มันเป็นกระแสดราม่าอย่างชนิดที่คาดกันไม่ถึงอ่ะ เพราะเนื่องจากการใช้สื่อด้วยและบุคคลสำคัญในสื่อ ก็ออกไป ที่รับผลโชคลาภอะไรก็แล้วแต่ จริงมั่งไม่จริงมั่งแต่ว่าคนที่ได้ลาภ จากเจ้าไข่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้ละ ก็จะมาพูดกันต่อแต่คนที่ไปเสียล่ะ เสียค่าเครื่องบิน เสียเวลาเสียเงินที่ไปเสี่ยงหวยเสี่ยงเบอร์ด้วยก็มี อยากฝากประชาชนทั้งหลายว่าตอนนี้ เหตุการณ์ที่คนแสวงหาลาภลอยๆลมๆแรงๆเนี่ย เพราะอะไร เพราะเรายากจนเศรษฐกิจไม่ดี เราก็เลยคิดว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้ามาดลบันดาลให้เราได้ ง่ายๆนิสัยคนไทยระหว่างมักมีองค์แปด กับมักง่ายมักมาก มักง่ายกับมักมากนี่มาแรง ส่วนมักมีองค์แปดทางเดินอันประเสริฐ เราไม่ค่อยเลือกเดิน และตอนนี้คนไทยก็เป็นอย่างสมเด็จท่านว่า สมเด็จพระประยุทธ์โต ท่านบอกว่า เพราะคนไทยกำลังพลัดหลัก แล้วก็คลำหาฤทธิ์ อะไรที่คิดว่าเป็นฤทธิ์บันดาลผลดลบันดาลได้ เราก็จะไปเฝ้าคอยเฝ้าคิดเฝ้าคำนึง อาตมานึกไม่ถึงอยู่คำหนึ่ง มีผู้หญิงสองสามคนที่เขาให้สัมภาษณ์ เขาบอกว่าเวลานี้อารมณ์ระลึกนึกถึงของเขาเนี่ยอยู่ที่ไอ้ไข่ แทนที่เขาจะพูดว่าอารมณ์อารมณ์ระลึกนึกถึงของเขาอยู่ที่พระรัตนตรัย นี่กลัวว่าอีกไม่นานนะคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ จะจางหายไปกลายเป็นไอ้ไข่สรณังคัจฉามิขึ้นมาเนี่ย มันจะกลายเป็นทั้งประเทศ นี่นะถ้าหลวงพ่อปัญญาอยู่ หลวงพ่อปัญญา คงว่าแรงมาก ท่านบอกชาวพุทธโลเล หลายใจ นับถือนู่นนับถือนั่นนั่นนี่ทั่วไปหมด นับถือแบบคนหลายใจอ่ะแต่ท่านใช้คำแรงกว่านี้อาตมาไม่กล้าพูด ท่านใช้คำว่าไม่ใช่ดอกพิกุลนะ ชาวพุทธดอกอะไรต่ออะไรของท่านเนี่ย เพราะว่าเป็นคนหลายใจอ่ะ อยู่กับพระรัตนตรัยดีๆ แต่ว่าเห็นใจชาวพุทธอย่าง การที่ชาวพุทธจะเข้าถึงพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างแจ่มแจ้ง จนไม่ฝัดแฝงไปที่ไหนที่ไหนกะอะไรที่มายั่วยวนเนี่ย มันก็ยาก จะไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยดียังไงพระธรรมคำสอนดียังไงพระสงฆ์ที่ดีแนะนำแล้วเส้นทางเป็นยังไงขอฝากลาภสักการะ ที่แท้จริงเป็นหลักนะหลักก็คือว่า ขยันหารักษาดี เนี่ยอุอากะสะ กะกัลยาณมิตรตา มิตรที่เขาชี้ขุมทรัพย์ สมชีวิตา จ่ายทรัพย์ให้สมดุลกับรายได้ ขยันหารักษาดีมีมิตรที่ดีชี้ทรัพย์ให้ และใช้จ่ายไม่เกินรายได้ ตอนนี้ถามจริงอะ ถ้าคุณได้ลาภแล้วคุณไม่มีสามข้อว่าไง คุณรักษาไม่ดี คุณไม่มีเพื่อนที่ดี เดี๋ยวทรัพย์ที่ได้จากไอ้ไข่เนี่ยก็สลายหายแต่ถ้าให้มีครบด้วยได้ไหมอ่ะสมมติไอ้ไข่ให้ลาภ เสร็จแล้วคุณก็ยังมาขยันต่ออีก แล้วคุณก็รักษาทรัพย์ดีต่ออีกแล้วคุณก็คบแต่เพื่อนที่ชี้ทรัพย์ให้ไม่ไม่คบเพื่อนพาไปผลาญทรัพย์ ไปเล่นการพนันไปกินเหล้าเมายา สุดท้าย รายจ่ายกับรายรับเนี่ย ถ้าได้มาง่ายๆคนเราก็มักจะใช้ง่าย ไม่เก็บรักษา ขอฝากหลัก อยู่กับหลักอย่าพลัดหลักไปเที่ยวคำหาฤทธิ์เลย ถ้าเจ้าไข่มันศักดิ์สิทธิ์ มีความวิเศษ ถึงขั้นดึงลาภสกการะจากไหนต่อไหนมาให้ใครต่อใคร ได้ แต่มาว่าขอวิงวอนไข่เอ้ย ไข่ช่วยรัฐบาลหน่อยช่วยประเทศไทยหน่อย ให้พาณิชย์ ขายของดี สั่งจองออเดอร์จากต่างประเทศเยอะๆแล้วก็ช่วยไปอยู่กระทรวงการคลัง ให้ไม่ต้องวิ่งหากับรัฐมนตรีคลังอะ เพราะว่าคลังมั่นคง ใครมาก็อยู่ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าคนไทยอยู่กับเหตุผล ประเทศจะไม่ยากจน และประเทศจะยากจนถ้าทิ้งหลักขยันก็ไม่ขยัน ทรัพย์ก็ไม่รักษาไปเที่ยวกินเหล้าเมายา แล้วก็คบแต่คนพาลกินเหล้าไปปาร์ตี้กันในช่วงนี้ดูดิหลายประเทศเห็นไหมไปปาร์ตี้กันแล้วก็ติดโรคภัยโรคเอดส์ไอ้โรค โควิดเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก แล้วการใช้จ่ายตัวนี้สุรุ่ยสุร่าย เขาเรียกว่ากินหรูอยู่แพง สำแดงตนเป็น คนหัวนอก เที่ยวเมืองนอกซื้อของนอก เชื่อไอ้ไข่คงดลบันดาลลาภให้ไม่ไหวหรอกคนประเภทไม่คิดเป็นผู้ผลิตผู้ทำผู้นำผู้ให้คิดแต่จะเป็นผู้รับผู้ตามผู้บริโภคเอาละโชคดีของคนนคร ตอนจตุคามรามเทพ เงินไหลเข้านครเป็นพันล้านหมื่นล้าน คราวนี้ก็น่าจะเป็น หลายล้านแต่ว่า ถูกแย่งซีนซะแล้วสิ วัดเจดีย์วัดไอ้ไข่เนี่ยเพราะว่ามีหลายวัดเอาไปทำเลียนแบบกัน เพราะหวังแต่ลาภสักการะ ขอฝากพระทั้งหลายว่า ช่วยดึงรั้งเขาไว้กับพระรัตนตรัยเถอะ อย่าให้ กระตุ้นให้เขาไหลไปกับไอ้ไข่จนเขาลืมพระรัตนตรัยและเขาลืมหลัก ที่พุทธเจ้าตรัสหัวใจเศรษฐี ขยันหารักษาดีมีมิตรที่ไม่พาไปผลาญทรัพย์ไม่ชวนไปซื้อเหล้าซื้อยาเล่นการพนันและสุดท้าย คำนึงรายจ่ายรายรับให้เป๊ะเลยใช้สวยได้ แต่ต้องน้อยที่สุดต้องใช้สอยพอดีพอดี เดี๋ยวนี้เราใช้สวยกันมากเกินไปอะไรก็หรูๆแพงๆ ในที่สุด ก็จะไม่ต้องไปกวนไอ้ไข่อีก ได้ลาภมาพักเดียวหมดเดี๋ยวไปกวนไอ้ไข่อีก สงสารไอ้ไข่ด้วยมันตายไปนานแล้วก็ ควรจะให้วิญญาณมันอยู่สบายมั้ง นะ สงสารไอ้ไข่มั้ง แล้วไข่ก็ ควรจะ เตือนสติคนที่ไปขอลาภบ้างถ้าไข่ให้ง่ายนะ ไข่จะสอนคนไทยให้เป็นคนมักง่ายในขี้ขออ้อนวอนบนบานและสุดท้ายขออีกนิดเดียว อย่าบนบานด้วยประทัดเลยมันสิ่งแวดล้อมมลภาวะไม่ดีเอาไข่บ้างเอาผลไม้อะไรบ้างไปแก้บนคนจะได้กินอิ่ม นะไอ้ไข่ก็จะได้บุญ แต่ไอ้ไข่จุดประทัดฝุ่นฟุ้งลมเนี่ยไอ้ไข่อาจจะโดนด่าบ้างมั้งเพราะว่า คนที่ได้รับดินประสิว หมอกควัน แล้วป่วยไข้ขึ้นมาทำไงอ่ะ ไอ้ไข่นะ ไข่ต้องช่วยคนในไทยคนไทยให้มีเหตุผลให้ฉลาด และคำสุดท้ายเนี่ยต้องสำคัญไม่ไม่ยอมแล้ว สมเด็จท่านบอกว่า ระวัง ชาวพุทธเรา อย่าพลัดหลัก แล้วคำหาฤทธิ์ อยู่กับ หลักเถอะอย่าไปพลัดหาฤทธิ์เลย เพราะฤทธิ์เนี่ยถ้าช่วยได้จริงนะ ประเทศไทยเนี่ย ก็รู้นี่ทางใต้เจ้าเจ้าเจ้าไข่อยู่ ตำรวจตายทหารตาย ไข่ทำไมไม่ช่วยมั่ง นะ ไข่ช่วยเขาหน่อย ก็ชาวพุทธยังไงก็ อย่าลืม นับถือได้แล้วอย่าไปเชื่อขู่เขานะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ สมเด็จท่านว่าไง ถึงเชื่อก็ต้องเรียนรู้ให้ชัดเจนว่าไทยที่ที่เชื่อเนี่ยมันใช่หรือเปล่า มันจริงหรือเปล่า ถ้าเชื่อแล้วงมงายไปเลย ไม่ต้องละไม่มีเหตุผลละ ไม่ศึกษาละไม่เรียนรู้ละ แล้วใครที่โดนเขาขู่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ก็อย่าหยุด อย่าหยุดคิดใคร่ครวญหาเหตุผล ถ้าไปโดนคำนี้แล้วหยุดเลย แสดงว่าโดนเขาสะกด โดนเขาใช้มนต์สะกด ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ถึงคุณเชื่อคุณก็ต้องศึกษาเรียนรู้ ว่า แล้วจตุคามเรืองไทยไปไหน แล้วหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อคูณหลวงพ่อโสธร เรตติ้งตกหมดแล้วจะทำไง แล้ว แล้วไข่เนี่ยจะเหนือสัจธรรมเหรอไม่เกิดขึ้นไม่ตั้งอยู่และไม่ดับไปเลยเหรอ จะอยู่ค้างฟ้าเหรอ เพราะที่ผ่านมายังไม่มีใครค้างฟ้าได้เท่าไหร่เลย
หลวงพ่อคะมีหลายคนออกมาพูดว่าที่หลวงพ่อพูดในลักษณะแบบเนี้ยค่ะเป็นการอิจฉาหรือเปล่าที่แบบมีคนไปตรงนู้นเยอะกว่าหรือไม่มีคนมาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วที่วัดมาก็มาเยอะอะ ที่วัดมาก็มาเยอะ
ค่ะ
วัดมาก็มาเยอะโดยไม่มีไอ้ไข่เลย
ค่ะ
ไม่มีเลยมีหนังสือธรรมะเทปแจก ทางพุทธศาสตร์กับทางไสยศาสตร์ เราเป็นชาวพุทธแล้วไปอะไรกินข้าว ทำงานบ้านเจ้ากินข้าวบ้านนาย ทำงานนั้นมองดูว่าเอาเครื่องแบบพุทธเจ้ามาสาวกมาแล้วคุณไปทำตัวเป็นสาวกไอ้ไข่ แล้วอาตมา ถ้าพระพุทธเจ้า ฝากศาสนาไว้กับพวกเรา แล้วพวกเราไม่ปกป้องคุ้มครองรักษาเลย ปล่อยให้ใครตะใครเหลวไหลไปไหนตะไหน อาตมาว่าตายแล้วโยมบาลต้องเขกหัวอาตมาแน่นอน แต่ที่พูดนี่ไม่ได้ว่าละลาบละล้วง ไปเขกหัวพระวัดอื่นนะ แต่เขกอาตมาแน่นอนถ้าอาตมาไม่ปกป้อง ไม่คุ้มครองให้ความเชื่อของชาวพุทธอยู่ในเหตุในผล ใช้เหตุผลและใช้ปัญญาไม่งั้น พุทธบริษัทบริษัทผู้นั่งแวดล้อมผู้รู้ แล้วเป็นเราไม่ไข่อะ ยอมตัวเป็นสาวกไอ้ไข่อะ พระพุทธเจ้าเสด็จมาจะว่าไงไม่ใช่วัดเราเปล่าเนี่ยหรือวัดไอ้ไข่ บางวัดก็ราหูอมมิดหน้าวัด บางวัดก็พิฆเนศท้าวมหาพรหมตอนนี้อาตมาในสังเวชใจอยู่ที่หนึ่งมีที่ที่หนึ่งนะเขาทำรูป พิฆเนศท้าวมหาพรหมไอ้ไข่ฤาษีอะไรต่างๆแล้วเอาพุทธรูปไปไว้หลังสุดเลย เพลงใต้ก็มีข้างหน้าให้พระนั่งข้างหลังให้คนลง เดี๋ยวนี้ข้างหน้าจะให้ไข่นั่ง ข้างหลังให้พระอยู่ไง มันต้องคิดกันนะ ที่พูดนี่ไม่ได้มีความ อิจฉาเลยถ้าพูดว่าอิจฉาอาตมาก็โดนมาหลายรอบแล้ว ตอนงัดกยันตะพระพยอมเห็นเขาหลอกว่าอิจฉา แล้วเป็นไงไปปลาย พอบ้านปลายก็มาก็ก็เป็นอย่างที่ว่า ก็ต้องคอยดูกันแล้วกัน ถ้าไอ้ไข่โดนบันดาลได้อาตมาก็จะ เลิกนับถือพระพุทธเจ้า แล้วหันไปเชื่อไอ้ไข่บ้างก็ได้ แต่ไม่มีทาง เพราะพระพุทธเจ้าสุดยอดเป็นอมตะธรรม ไอ้ไข่เนี่ยไม่เป็นอมตะ ไม่ยั่งยืน ไม่นานจะต้องไปกับจตุคามจะต้องไปกับลูกเทพจะต้องไปกับหลวงพ่ออะไรต่างๆที่ขลังๆดังๆศักดิ์สิทธิ์ ไม่มี
ไม่คิดจะเอาไอ้ไข่มาตั้งในวัดแห่งนี้เลยคะ
ไม่มันเจ็บหัวใจ วันที่ใครไม่รู้วัดวัดบางจากไงเนี่ย เอาป้ายคอตเตอร์มาติดข้างวัด คนมาหากันใหญ่เลย ไงหลวงพ่อทำแล้วเลย อีกพวกหนึ่งด่าไหนอยู่สวนโมกมา ทำไมงมงายแบบนี้ พวกสวนโมกก็ด่า
กลัวท่านจะไม่
หาว่าเป็นพระนอกนอกคอก
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ